สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของความแข็งแรง ความกล้าหาญ การควบคุมสถานการณ์นะคะ หรือคุณเองมีพลังใจมากขึ้น มีความอดทนขยันขันแข็งมากขึ้น เรื่องของการงานนะคะ โดยรวมเกี่ยวกับภาวะที่ต้องอดทนการใช้ความอึดนะคะ การโชว์ความสามารถเฉพาะตัว เพื่อจัดการปัญหาต่างๆให้คลี่คลายมากขึ้น ด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ ช่วงนี้กล้าเผชิญปัญหา ก็จะทำให้เรื่องทุกอย่างคลี่คลายไปได้นะคะ ต้องใช้ความ เอ่อ คิดให้รอบคอบ แล้วก็กล้าคิดกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเป็นต้น เรื่องของการเงินนะคะ หมดปัญหาเรื่องเงิน ช่วงนี้มีรายรับเพิ่มขึ้นเหมาะกับการบริหารจัดการนะคะ สามารถหาเงินได้มาก หาเงินได้จากการช่วยเหลือนะคะ หรือว่ามีโชคจากการเดินทางนะคะ ยานพาหนะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆเป็นต้น เรื่องของอุปสรรคต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะจัดแจงปัญหาได้อย่างดี สุขภาพนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ มีพละกำลังเต็มที่ ที่ป่วยก็จะมีพลังใจนะคะ ทำให้หายป่วยได้รวดเร็วคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ต้องผ่านอีกสักระยะหนึ่งจึงจะเจอเนื้อคู่ที่ถูกใจนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความเกรงอกเกรงใจระหว่างกันนะคะ ถ้ามีปัญหาก็เปิดใจปรึกษากัน ทำให้ครอบครัวหรือว่าความรักของคุณนะคะ เข้มแข็งมั่นคงระหว่างกันมากขึ้นนั่นเอง ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีนะคะ สำหรับชาวตุลในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ